อย่ายึดติดแน่นในธรรม แต่จงใช้เพียงเป็นเครื่องมือ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกล ไปพบแม่น้ำใหญ่ ฝั่งข้างนี้ก็เต็มไปด้วยอันตรายน่ารังเกียจ น่ากลัว ฝั่งทางโน้นปลอดภัย แต่เรือหรือสะพานสำหรับข้ามไม่มีเพื่อจะข้ามไป เขาใคร่ครวญเห็นเหตุนี้แล้ว คิดสืบไปว่า กระนั้นเราพึงรวบรวมหญ้าแห้ง ไม้แห้ง กิ่งไม้ และใบไม้มาผูกเป็นแพ แล้วพยายามเอาตัวมือและเท้า ก็จะพึงข้ามไปโดยสวัสดี บุรุษนั้นครั้นทำดังนั้น และข้ามไปได้โดยสวัสดีแล้ว ลังเลว่า แพนี้มีอุปการะแก่เราเป็นอันมาก ถ้าไฉนเราจะทูลไปด้วยศีรษะ หรือแบกไปด้วยบ่า พาไปด้วยกันดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญว่าอย่างไร บุรุษนั้นจักทำอย่างนั้นเจียวหรือ พระองค์ผู้เจริญ ข้อนั้นหามิได้ ภิกษุทั้งหลาย เขาพึงทำอย่างไร ถ้าไฉนเขาจะพึงฆ่ามันขึ้นบก หรือปล่อยลอยไปในน้ำ ส่วนเขาเองก็หลีกไปตามปรารถนา เท่านั้นเอง นี้ฉันใด ธรรมที่เราแสดงแล้ว ก็เพื่อรื้อถอนตนออกจากทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้ยึดถือเอาไว้ เปรียบได้กับพ่วงแพ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายผู้ได้ฟังธรรมอันเราแสดงแล้ว อันเปรียบด้วยพ่วงแพ ควรละธรรมทั้งหลายเสีย และป่วยกล่าวทำไมถึงสิ่งไม่ใช่ธรรม